สวัสดีครับ BNS Speed เชียงใหม่ครับผม สำหรับท่านที่กำลังมองหารถสูตรนะครับสักคัน ที่สามารถเอาไว้ ขี่เล่นได้นะครับ แล้วก็ขี่ในสนามได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อวิบากหรือ ล้อ motard นะครับ YZ125 คันนี้ก็ฝากไว้เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น 125 นะครับ 2 จังหวะ เป็นรถมีทะเบียนนะครับ ปกติเนี่ย YZ พวกนี้จะไม่มีทะเบียนนะครับ หมายถึงว่ารถสไตล์แบบนี้นะครับ จะมีเป็นสรรพสามิตนะครับ คันนี้ทำไมถึงมีทะเบียนได้นะครับ เป็นเพราะว่าคันนี้เป็นรถที่ประมูลจากศุลกากรมานะครับ คันนี้จะเป็นโฉมปีประมาณ 2006 นะครับ เป็นเฟรมมิเนียมนะครับ ก็คือเฟรมมิเนียมเนี่ย ตั้งแต่ปี 2005 ขึ้นไปนะครับ ไปจนถึงปี 2021 จะใช้เฟรมเดียวกันนะครับ ส่วนชิ้นพลาสติกเนี่ย ทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ ชิ้นพลาสติกเนี่ยจะเป็นปี 2017 ขึ้นแล้วนะครับ ความแตกต่างระหว่างปี 06 ถึงปีใหม่ 2017 ขึ้นเนี่ย มีไม่กี่จุดนะครับ ถ้าดูอย่างภายนอกเนี่ย ก็จะมีโช้คแผงคอนะครับ แผงคอก็จะเป็นแผงคอแบบ ตุ๊กตาแบบแฮนด์ผอมนะครับ โช้คก็จะเป็นรูปร่างหน้าตา ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้นะขาโช้คก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ภายนอกก็ต่างกัน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีพวกปั๊มเบรกนะครับที่ จานเบรกด้วยนะครับ ที่อาจจะไม่เหมือนกันนิดหน่อยนะครับ นอกนั้นก็ใช้รหัส part เดียวกันซะส่วนมากนะครับ ท่านใดที่ สนใจนะครับ หรือกำลังมองหาว่าอยากเปลี่ยนแนวมาเล่นแบบนี้บ้างนะครับ ล้อ motard ก็ขี่ได้นะครับ ขี่ถนนได้ ถ้าเบื่อก็สามารถเปลี่ยนเป็นล้อวิบากไปขี่สนามเล่นได้อีกนะครับ คันนี้เป็นมือสองนะครับ มือสองเนี่ย แล้วก็มีทะเบียนนะครับ รถคันนี้ก็เป็นรถที่ค่อนข้างมีราคานะครับ แล้วก็เป็นรถที่ติดตลาดเนาะ ราคาเขาจะไม่ค่อยตกนะครับ โฉมนี้นะครับ สวยงามนะครับ คันจริงสวยมาก ถ้าเป็นล้อ motard เนี่ย รถเนี่ยจะต่ำมากนะครับ ถ้าสูง 170 เนี่ย ขาถึงพื้น เหยียบสบายนะครับ สูง 160 ก็สามารถขี่ได้ แต่อาจจะเหย่งๆนิดนึงนะครับ มาดูของแต่งครับ ของแต่งเนี่ยใส่ที่ใส่ใหม่เลยนะครับ ก็จะมีชิ้นพลาสติก ทั้งคันนะครับ ใหม่หมด ชิ้นพลาสติกนะครับ แล้วก็เป็นสติกเกอร์ทั้งคันนะครับ ตัวนี้ใหม่หมดเลยนะครับ ชุดล้อ motard ใหม่เหมือนกันนะครับ ขึ้นใหม่หมด ยางใหม่นะครับ ดุมแต่ง CNC นะครับ ยางเป็น Pirelli Rosso Sport หน้า 120 หลัง 150 60 นะครับ ใหม่ๆนะครับ ท่อเป็น FMF ครับ full เลย โช้คหน้าโช้คหลังไม่รั่วไม่ซึมนะครับ นี่ครับ ก็จะมี การ์ดเครื่อง Acerbis X Power นะครับ ตัวนี้ก็ใส่ใหม่ จะมีครอบซ้ายครอบขวาให้เลยนะครับ แฮนด์เป็น Renthal 7/8 นะครับ ปลอกแฮนด์เป็น ODI นะครับ ใส่มาให้เรียบร้อยใหม่ๆเลยนะครับ การ์ดแฮนด์ Acerbis ตัวนี้ก็เพิ่งใส่ไปใหม่เหมือนกันนะครับ นี่สวยงามครับ บังโคลนหน้าเป็นบังโคลนตรงรุ่น motard นะครับ ก็จะมีบังโคลนเดิมบังโคลนยาวให้ด้วยนะครับ สติกเกอร์ Pro Circuit ของแท้นะครับ แต่งให้เรียบร้อยนะครับ มือเบรกมือคลัตช์เป็น ASV นะฮะ หรีดเป็น Vforce 3 แล้วนะครับ กากเครื่องครับ ผ้าเบาะแต่งของ D'cor นะครับ ตรงรุ่นเลย สเตอร์พระอาทิตย์ครับ ประคองโซ่ Acerbis แท้นะครับ ใส่ไว้ให้เรียบร้อย ก็แทบจะไม่ต้องทำอะไรนะครับ ซื้อไปก็ขี่ได้เลยนะครับ พูดถึงตัวเครื่องนะครับ เป็นรถสูตรนะครับ หรือที่ได้ยินกันว่านับชั่วโมงนะครับ 2 จังหวะเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ที่ดูแลรักษาง่ายนะครับ แล้วก็ service ราคาถูกมากนะครับ แล้วก็เครื่องเนี่ยทนมากนะครับ กว่าจะได้ service เนี่ยนานครับคำว่านับชั่วโมงเนี่ยจะเป็นนับชั่วโมงแบบเช็คระยะนะครับยกตัวอย่างเช่น 5 ชั่วโมงนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องประมาณนี้นะครับ ถ้าขี่ไปนานๆนะครับ ที่จะได้ service แรกๆเลยอ่ะน่าจะเป็นลูกกับแหวนนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยไม่แพงนะครับ อยู่ในระดับประมาณ 3-5,000 บาทนะครับ ลูกแหวนของ YZ125 นะครับ เครื่องมันไม่ได้พังง่ายๆด้วยนะครับ เกียร์มี 6 เกียร์นะครับ ขี่ถนนหรือขี่สนามขี่ได้นะครับ สตาร์ทเท้านะครับผม สตาร์ทเท้าก็สตาร์ทติดง่ายนะครับ ไม่ได้สตาร์ทติดยากเลยนะครับ น้ำมันที่ใช้เติมนะครับ ก็จะเป็นพวก 95 หรือเบนซินนะครับ การเติมก็จะเป็นการผสมถังนะครับ อัตราส่วน รถสวยสมบูรณ์นะครับ ขี่ใช้งานปกตินะครับผม สามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ส่งถึงหน้าบ้านนะครับผม